แนะนำสามแหล่งเช็คอากาศก่อนดูดาวกันนะครับ ครับ วันนี้ Arcturus Astronomer จะมาขอแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับการดูดาวที่เกี่ยวข้อง แต่ว่าไม่ได้พูดเรื่องดูดาวอย่างเดียว เราพูดเรื่องการดูอากาศด้วย เนื่องจากว่าสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าจะเป็นท้องฟ้าที่มีเมฆครึ้ม พายุเข้า ฝนตก ล้วนมีปัจจัยในการดูดาวทั้งนั้นเลย เอ่อ วันนี้เราจะมารีวิวแอปพลิเคชันกัน ก็คือมีทั้งหมด สาม แอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันที่ หนึ่ง ก็คือ AirVisual นี่คือแอปนี้นะครับ เป็น freeware สามารถดาวน์โหลดได้ อันนี้ก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้ อันนี้หลังจากที่ผมลงทะเบียนเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ตำแหน่งแล้ว เราสามารถกดไปที่เครื่องหมาย สามขีดที่มุมขวาบน และก็สามารถกด เอ่อ Register Monitor เพื่อที่จะใส่รหัส Serial Number ถ้าเกิดเรามีเครื่องหรือว่าเรื่องของ Follow Monitor ใส่โค้ดที่ ที่เป็นของบริเวณที่เครื่อง เครื่องแต่นั้นๆทำนะครับ หรือจะสามารถ follow จากจุดที่เราชอบโดยกดไปที่ลูกโลกด้านล่างตรงนี้นะครับ หลังจากเรากดไปตรงบริเวณลูกโลกก็จะขึ้นแผนที่ขึ้นมา แล้วเราก็เลือกจังหวัดที่เราต้องการจะเซฟเป็น favorite หรือว่าจะกดก็ไปดูได้ เอ่อ เรา เรา เราต้องการ follow up ของจังหวัดชลบุรี ก็คือกดไปที่เลขสิบ เอ้ย เลขสิบแปดตรงชลบุรี ตรงนี้ The Village บางแสน อันนี้ก็คือถ้าต้องการกดติดตามก็คือกดรูปหัว รูปหัวใจเป็น favorite นั่นเอง พอกดเข้าไปดูก็จะมีข้อมูลของเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็กด seven day forecast ได้ ซึ่งช่วงนี้อากาศที่บางแสนก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็ด้านล่างก็จะมีข้อมูลเป็น เป็นข้อมูลรายชั่วโมงแล้วก็รายวันนะครับ แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย จะมีทั้งรายวัน ซึ่งสีเหลือง สีเขียวก็จะบอกถึงความ severity หรือความรุนแรง สีเขียวก็คือสบายดี เราสามารถทำกิจกรรมได้ตามปกติ แต่ในขณะเดียวกันสีส้ม สีเหลือง สีแดง อะไรอย่างงี้ ก็จะเป็นช่วงที่ร้าย ก็จะเป็นอันที่ร้ายแรงที่เราไม่อยากให้เกิด ก็จะอาจจะต้องใส่เครื่องฟอกอากาศ ใส่แมสออกไปตอนออกไปข้างนอกนั้นครับ อันนี้ก็คือกดโลกโลก เราสามารถกดตรงนี้เพื่อลงทะเบียนต่างๆได้ เอ่อ ว่าแต่ละสถานที่เป็นยังไงนะครับ เอ่อ ranking อันนี้ก็เพื่อไว้ดูว่าสภาพอากาศของ เอ่อ เมืองใหญ่ของเรา ซึ่งประเทศไทยติดอยู่ สอง อันดับในเมืองที่อยู่ในนี้ก็คือ เอ่อ เชียงใหม่และกรุงเทพมหานคร ซึ่งในช่วงหน้าหนาวเนี่ย ที่เป็นช่วงที่ฟ้าเปิดแต่ว่าฝุ่นขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้เป็นอุปสรรคการดูดาวมาก อันนี้ก็คือจะมี มีรีวิวตรงนี้ แล้วก็ถ้าใครที่ต้องการซื้อเครื่อง AirVisual Pro ก็ว่ากันอีกทีก็คือก็ซื้อแล้วมา มาลงทะเบียนกันได้ในแอปพลิเคชันนี้ครับ ในส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับการใช้แอปพลิเคชันนี้คือการดูฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งถ้าเกิดเราดาวน์โหลดมาใหม่ อย่าลืมไปที่ Setting แล้วก็ไปที่ Main Pollutant Concentration ตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิด ตอนแรกมันจะปิดอย่างนี้อยู่ ให้กดเปิด Main Pollutant Concentration เพื่อที่จะโชว์ พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อเรากดเข้าไปดู เช่นเรากดเข้าไปดูตรงนี้ จะขึ้น พี เอ็ม สองจุดห้า มาทางมุมด้านขวาครับ ถ้าไม่กดตรงนี้จะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่สำคัญเลยทีเดียว ส่วนหนึ่งก็คือการตั้ง threshold alert ซึ่งจะหมายถึงการตั้งแสดงอากาศว่าเอาเท่าไหร่คือ ห้าสิบ ก็คืออากาศดี มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เครื่องก็จะเตือนนี้เป็นต้น ซึ่งก็จะมีระดับความรุนแรงตั้งแต่สีเขียวเหลือง ส้มแดงนะครับ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ ศูนย์ถึงห้าสิบ คือดี ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย คือ moderate คือกลางๆ สีเหลือง สีส้มก็คือจะเริ่มแย่และเริ่ม unhealthy ดูดาวเนี่ยเริ่มจะฟ้าเริ่มหลัวแล้ว ถ้าเป็นสีแดง สีม่วง แล้วก็สีน้ำตาลเนี่ยก็คือเรียกว่าดูดาวแทบไม่ได้เลย เพราะว่าฟ้าจะมืดมาก มันจะหลัวไปหมด แล้วก็มองแทบไม่เห็นอะไร ขนาดดวงอาทิตย์ก็จะ ตอนกลางวันก็จะมัวๆเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะดูดาวเนี่ย ก็คือส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่าอากาศคงต้องเป็นประมาณสักสีเขียวสีเหลือง ก็คือเป็นช่วง good หรือ moderate อะครับ ต่อมาก็คือมาสู่แอปพลิเคชันที่สอง คือ Windy นะครับ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่จะดูเรื่องของทิศทางลม แต่อย่างไรก็ อย่างไรก็ตามแอปพลิเคชันนี้เหมาะสำหรับการดูดาวอีกอย่างหนึ่ง คือสามารถใช้พยากรณ์เมฆอนาคตได้ อันนี้เราลองซูมมาที่กรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้ก็คือจะเห็นลักษณะว่าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นลมลักษณะลมสงบ ลมไม่ได้แรงมากสำหรับการดูดาวนะครับ ก็จะมีข้อมูล station อะไรก็สามารถ save กันไปได้ ลงทะเบียน Register สำหรับตำแหน่งที่อยู่ได้ คลิกทางด้านขวาแล้วก็ไปที่ เอ่อ Cloud ก็จะสามารถดูตำแหน่งของเมฆได้ ถ้าเกิดเป็นแบบสีดำๆเทาๆ ก็คือไม่มีเมฆ แต่ว่าอย่างอันนี้ก็คือจะมีเมฆ เราสามารถ เอ่อ คลิกตำแหน่งที่เราต้องการ ก็จะโชว์ตำแหน่งว่ามีเมฆกี่เปอร์เซ็นต์ มีฝนกี่มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็สามารถกด play เพื่อพยากรณ์ได้ว่า ณ เวลาที่จะการสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์เนี่ย มีเมฆมากน้อยเพียงใด มีฝนตกหรือเปล่า เราก็จะได้เตรียมตัวสำหรับการดูดาวได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันที่พยากรณ์อากาศได้ค่อนข้างตรงเลยทีเดียว จริงๆสามารถใช้ดูเรื่องของพายุอะไรต่างๆเวลาเข้าได้ เข้าออกต่างๆ แล้วก็มีหลายอันให้ ให้เช็ค อีกอันก็สามารถใช้ดู พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เหมือนกัน กด play แล้วก็สามารถพยากรณ์ไปยังอนาคตได้นะครับ อันนี้ก็คือคลิกแล้วก็ดูไปยังแต่ละเวลาที่ต้องการเหมือนกัน ซึ่งส่วนใหญ่ทางเมืองใหญ่ๆก็จะมักจะมีฝุ่นเยอะช่วงกลางวัน แล้วก็ขึ้นอยู่กับทิศทางลมด้วยว่าเป็นยังไง สอด ส่วนใหญ่จะสอดคล้องกับทิศทางลม ถ้าลม ลมแรงดีช่วงหน้าฝนมันก็จะไม่ค่อยมีฝุ่นเยอะ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าหนาวก็อาจจะไม่ดีครับ อันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่สองที่ผมใช้ ใช้ดูประกอบสำหรับการดูดาว อันที่สามเนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่เราคุ้นเคยกันอย่างดีครับ เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาครับ ของประเทศไทยเรานี่แหละ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ ก็สามารถกดดูได้ ก็จะมีพยากรณ์อากาศอย่างที่เรารู้กันดี แต่ว่าอันที่ผมจะแนะนำสำหรับการดูดาว ก็คือเราจะสามารถคลิก เอ่อ ไปที่หน้าแรก แล้วก็กดดูเรื่องของรายงานสภาพอากาศต่างๆ ที่จะเป็นภาพ อันนี้ก็จะเป็นภาพลักษณะก้อนเมฆทางด้านซ้าย ที่จะช่วยเราบอกเราได้ว่าอีกสามชั่วโมงเนี่ย กรุงเทพฝนจะตกไหม มีเมฆอยู่ที่บริเวณประมาณจังหวัดอะไร อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ดูคร่าวๆ อีกเว็บหนึ่งก็จะเป็นเว็บ เว็บของ เอ่อ ของดาวเทียมฮิมาวารินะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นภาพของดาวเทียมฮิมาวาริ
อันนี้
แล้วก็จะมีภาพตำแหน่งดาวเทียม แล้วก็ก้อนเมฆต่างๆ เป็นภาพแบบละเอียดชัดเจนว่า โอเคละมีตัว L คือเป็นความกดอากาศต่ำซึ่งเป็นหย่อมฝน แล้วก็มีมรสุม มีภาพเมฆฝนบริเวณจังหวัดอะไรเขาก็จะระบุกันมา แล้วก็สามารถดูเรดาร์เป็นรายจังหวัดได้ อันนี้จะเป็นตัวช่วยในการดูดาวได้ค่อนข้างจะเรียลไทม์ อีกอันหนึ่งก็คือจะดูภาพดาวเทียมฮิมาวาริก็ได้ อันนี้จะเป็นภาพเอ่อก้อนเมฆย้อนหลังแล้วแต่ที่สะดวก อันนี้คือกดไปที่ภาพถ่ายดาวเทียม แล้วก็วิเคราะห์ภาพดาวเทียม สอง อันนี้นะครับ เอ่อ อันก็จะมีถ่ายภาพกับวิเคราะห์ตรงเนี้ยจะสามารถช่วยท่านในการดูดาวได้เป็นอย่างดี จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำสามแหล่งเช็คอากาศก่อนดูดาว ดูฝุ่น ดูเมฆ ดูพายุ ติดตามได้ สาม แอปพลิเคชัน และแหล่งข้อมูลเว็บไซต์นี้ ช่วยท่านในการดูดาวได้แน่นอนครับ ฟังจบแล้วอย่าลืม subscribe และกดติดตามช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ เราจะมีเรื่องราวดูดาว ดาราศาสตร์อะไรมาให้ท่านติดตาม ฟัง Channel ของเราจบปุ๊บ ดูดาวได้เลยนะครับ สวัสดีครับ